ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secrets of the Millionaire Mind T. Harv Eker เขียน EP.8 แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ หก คนรวยชื่นชมผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จคนอื่นๆ คนจนชิงชังผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ คนจนมักมองความสำเร็จของผู้อื่นด้วยสายตาขุ่นเคือง อิจฉาและริษยา หรือไม่ก็บอกว่าพวกเขาโชคดีเสียจริง หรือแอบกระซิบเบาๆว่า ไอ้คนรวยหน้าโง่เอ้ย คุณต้องตระหนักไว้ว่าถ้าคุณเห็นคนรวยเป็นคนเลว ไม่ว่าจะในเรื่องใด ด้านใด หรือรูปแบบใดก็ตาม และคุณอยากจะเป็นคนดี คุณก็ไม่มีทางร่ำรวยได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณจงเกลียดจงชังได้อย่างไร ความขุ่นเคืองและความโกรธแค้นที่คนจนหลายคนมีต่อคนรวยช่ำรุนแรงจนน่าแปลกใจ ดูราวกับพวกเขาเชื่อว่าคนรวยเป็นตัวการที่ทำให้พวกเขายากจน ใช่เลย ถูกต้องที่สุด คนรวยกอบโกยเงินไปหมด มันก็เลยไม่มีเหลือตกมาที่ฉัน แน่ละ นี่มันบทพูดของพวกสวมบทผู้ถูกกระทำชัดๆ ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง นี่ไม่ได้จะบ่นนะครับ แค่อยากจะเล่าประสบการณ์ในชีวิตจริงที่ตรงกับแนวคิดนี้เท่านั้น เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมยังมีปัญหาด้านการเงินอยู่ ผมเคยขับรถกระป๋องบูโรทั่ง ตอนนั้นผมไม่เคยมีปัญหาเวลาขับรถเปลี่ยนเลนเลย คนส่วนใหญ่ยอมให้ผมขับแทรกได้ แต่พอผมรวยขึ้นมาและซื้อรถจากกัวสีดำใหม่เอี่ยม ผมอดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง จู่ๆผมก็ถูกสังคมรังเกียจและถูกชูนิ้วกลางใส่ วันดีคืนดียังถูกขว้างปาข้าวของใส่ด้วยซ้ำ เพียงเพราะเหตุผลประการเดียวคือ ผมขับรถจากกัว วันหนึ่ง ผมขับรถผ่านย่านคนจนในซานดิเอโก เพื่อนำไก่งวงไปบริจาคให้มูลนิธิการกุศลเนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ผมเปิดประทุนรถ และสังเกตเห็นผู้ชายเนื้อตัวสกปรกสี่คนนั่งอยู่ท้ายรถปิกอัพที่จอดอยู่ข้างหลังผม แล้วทันใดนั้น พวกเขาก็เริ่มเล่นเกมบาสเกตบอลกับรถผม โดยพยายามชุดกระป๋องเบียร์เข้าไปในรถเปิดประทุนของผม หลังจากทำรถผมบุ๋มไปห้ารอย และมีรอยถลอกลึกไปอีกหลายจุด พวกเขาก็ขับรถผ่านไปพลางตะโกนด่าว่า ไอ้คนรวยหน้าโง่เอ้ย แน่นอนผมนึกว่ามันเป็นเพียงแค่คราวซวยเท่านั้น แต่หลังจากนั้นสองสัปดาห์ ผมจอดรถทิ้งไว้ในย่านคนจนอีกแห่งหนึ่ง พอเดินกลับมาภายในเวลาไม่ถึงสิบนาที รถผมก็ถูกขูดไปรอยทั้งแถบ เมื่อผมแวะเวียนไปในละแวกนั้นในครั้งต่อมา ผมจึงเช่ารถ Ford Escort และน่าประหลาดใจเหลือเกินที่ผมไม่เจอดีอีกเลย ผมไม่ได้บอกว่าย่านคนจนมีแต่คนเลวนะครับ แต่จากประสบการณ์ของผม ดูเหมือนจะมีหลายคนเหลือเกินที่เกลียดขี้หน้าคนรวย ใครจะรู้ บางทีมันอาจเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันก็ได้ มันเป็นเพราะพวกเขาถังแตก พวกเขาจึงเกลียดคนรวย หรือเป็นเพราะพวกเขาเกลียดคนรวย พวกเขาก็เลยถังแตก เท่าที่ผมรู้ ใครจะไปสนกัน ถึงยังไงบทสรุปสุดท้ายก็คือ พวกเขายังยากจนอยู่ดี การไม่เกลียดคนรวยอาจเป็นเรื่องที่พูดได้ง่าย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณด้วย การหลงเข้าไปติดกับดักแห่งอารมณ์ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้กระทั่งตัวผมเอง ไม่นานมานี้ หนึ่งชั่วโมงก่อนขึ้นเวทีสัมมนา ผมนั่งกินอาหารเย็นในห้องพักของโรงแรม และผมก็เปิดทีวีเพื่อดูผลการแข่งขันกีฬา และบังเอิญเปิดไปเจอรายการทอล์กโชว์ โอเปร่ากำลังออกอากาศอยู่ ถึงผมจะไม่ได้ติดรายการทีวีงอมแงม แต่ผมก็ชอบโอเปร่า ผู้หญิงคนนี้มีอิทธิพลในด้านบวกของผู้คนมากมาย และผมว่าเธอสมควรได้รับเงินทุกเพนนีที่เธอหามาได้ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ขณะนั้นเธอกำลังสัมภาษณ์นักแสดงสาวฮัลลี่เบอร์รี่ พวกเธอกำลังคุยเรื่องค่าตอบแทนที่ฮัลลี่เพิ่งได้รับจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ซึ่งเป็นค่าตัวนักแสดงหญิงที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แล้วฮัลลี่ก็บอกว่าเธอไม่แคร์เรื่องเงิน เธอพยายามต่อสู้ให้ได้ค่าจ้างเป็นจำนวนเงินมหาศาลเช่นนี้ก็เพื่อเบิกทางให้ผู้หญิงคนอื่นๆได้ทำตาม ผมได้ยินเสียงตัวเองกระแนะกระแหนว่า อ๋อเหรอ นึกว่าผมและทุกคนที่ดูรายการนี้โง่นักหรือไง คุณน่าจะเจียดเงินก้อนโตที่ได้ไปขึ้นเงินเดือนให้ประชาสัมพันธ์ของคุณบ้างนะ เพราะนั่นเป็นสุนทรพจน์ที่ยอดที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลยล่ะ ผมรับรู้ถึงอารมณ์ในด้านลบที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในใจ และในเวลาเพียงแวบเดียว ผมก็ไหวตัวทันก่อนที่พลังด้านลบจะเข้าครอบงำ พอพอ ขอบคุณมากที่แสดงความเห็น ผมตะโกนบอกตัวเองเสียงดัง เพื่อกลบเสียงแห่งความอิจฉาริษยานั้น ผมไม่อยากจะเชื่อ ทั้งที่ผมเป็นนายสมองเงินล้านตัวจริงเสียงจริง แต่ผมกำลังเคืองยายฮัลลี่เบอร์รี่ ที่หาเงินได้ก้อนโตกว่าผมมาก ผมรีบเปลี่ยนความคิด แล้วตะโกนออกไปสุดเสียง เยี่ยม เยี่ยมไปเลยน้องสาว สุดยอดเลยว่ะ ผมคิดว่าค่าตัวถูกไปนะเนี่ย อย่างคุณเนี่ยน่าจะได้สักสามสิบล้านดอลลาร์ ยอดไปเลย ฝีมืออย่างคุณก็สมควรได้รับแล้วล่ะ แล้วผมก็รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ว่าอะไรจะเป็นเหตุผลแท้จริงที่เธออยากได้เงินจำนวนนั้น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เธอ แต่อยู่ที่ผมต่างหาก อย่าลืมสิว่าความคิดเห็นของผมไม่ได้ส่งผลอะไรต่อความสุขหรือความร่ำรวยของฮัลลี่เบอร์รี่เลย แต่มันส่งผลอย่างยิ่งต่อความสุขและความร่ำรวยของผมเอง อีกเรื่องที่ควรจำไว้คือ ความคิดหรือความเห็นไม่ได้ดีหรือเลว ไม่มีถูกหรือผิดหรอก เมื่อมันผุดขึ้นในหัวคุณ แต่มันสามารถส่งเสริมหรือบั่นทอนพลังที่นำคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จได้ วินาทีที่ผมสัมผัสถึงพลังในด้านลบที่โลดแล่นไปทั่วร่าง ออดรักษาการของผมก็เริ่มทำงาน และเนื่องจากผมได้ฝึกฝนตัวเองมาแล้ว ผมจึงจัดการปรับความคิดด้านลบให้เป็นกลางได้อย่างทันท่วงที คุณรวยได้โดยไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพียงแต่คุณต้องรู้เท่าทันเมื่อความคิดของคุณเริ่มไม่เสริมพลังให้ตัวเองหรือคนอื่น แล้วรีบปรับความคิดให้เป็นไปในแง่บวกมากขึ้น ยิ่งคุณอ่านหนังสือเล่มนี้มากเท่าไหร่ กระบวนการปรับความคิดของคุณก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและง่ายดายมากขึ้นเท่านั้น หนังสืออันยอดเยี่ยมเรื่อง The One Minute Millionaire เพื่อนของผม มาร์ค วิกเตอร์ ฮันเซน และโรเบิร์ต ฮันเลน ได้หยิบยกเรื่องราวของ ลัสเซล เอช คอนเวล จากหนังสือคมความคิดของเขาที่ชื่อ Access of Diamonds ซึ่งเขียนขึ้นมามากกว่าร้อยปีแล้ว ผมขอยืนยันว่าคุณสมควรสร้างความร่ำรวย และมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องสร้างความร่ำรวยให้ได้ พวกเคร่งศาสนาหลายต่อหลายคนเฝ้าถามผมว่า นักสอนศาสนาอย่างคุณใช้เวลาตระเวนขึ้นลงไปทั่วประเทศ เพื่อแนะนำให้คนหนุ่มสาวร่ำรวย และหาเงินอย่างนั้นหรอกหรือ ใช่แล้ว ผมทำอย่างนั้นจริงๆ พวกเขากล่าวว่ามันน่าศรัทธาตรงไหนกัน ทำไมคุณไม่เทศนาคำสอนของพระผู้เป็นเจ้า แทนที่จะสอนเรื่องการหาเงิน เพราะการหาเงินด้วยวิธีสุจริตก็คือการเทศนาคำสอนของพระผู้เป็นเจ้า นั่นแหละคือเหตุผล คนที่ร่ำรวยอาจเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตที่สุดที่ผมพบเจอในสังคมก็ได้ ชายหนุ่มบางคนทักท้วงว่า ผมได้ยินมาตลอดชีวิตว่าถ้าใครมีเงิน เขาผู้นั้นย่อมเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ไร้เกียรติ โหดร้าย และน่าชัง สหายที่รัก นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้คุณไม่รวยเสียที เพราะคุณมีความคิดเช่นเดียวกับคนทั่วไป คุณมีรากฐานของความเชื่อที่ผิด ผมขออธิบายให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจนก่อนว่า เก้าสิบแปด คนจากชายและหญิงที่ร่ำรวย หนึ่งร้อย คนในอเมริกา ล้วนเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาร่ำรวย นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่เชื่อถือด้านการเงิน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาสามารถบริหารองค์กรใหญ่ๆ และมีคนมากมายร่วมงานด้วย ชายหนุ่มอีกคนพูดขึ้นว่า แต่บางครั้งผมได้ยินเรื่องของคนที่หาเงินได้เป็นล้านๆด้วยวิธีมิชอบ ใช่ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้ ผมเองก็เช่นกัน แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานๆครั้ง หนังสือพิมพ์จึงพากันลงข่าวหน้าหนึ่งอย่างครึกโครม จนกระทั่งคุณคิดว่าคนรวยคนอื่นๆก็ร่ำรวยด้วยวิธีคดโกงเช่นกัน สหายที่รัก จงขับรถพาผมออกไปยังชานเมืองฟิลาเดลเฟีย และแนะนำให้ผมรู้จักกับเจ้าของบ้านแสนสวยที่รายล้อมไปด้วยสวนดอกไม้อันงดงาม บ้านอันงามสง่าเลิศหรูด้วยศิลปะอันวิจิตรที่อยู่รอบๆเมืองใหญ่แห่งนี้ และผมจะแนะนำให้คุณรู้จักผู้ที่มีน้ำใจงามที่สุด และเก่งกาจด้านธุรกิจที่สุดในเมืองของเรา พวกเขาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ที่มีเกียรติ ซื่อสัตย์และมีจิตใจบริสุทธิ์ นอกจากนี้พวกเขายังจริงใจ มัธยัสถ์และมีความรอบคอบยิ่งกว่าใคร เนื่องจากพวกเขาเป็นเจ้าของบ้านเหล่านั้น ในการเทศนานั้น พวกเราสอนให้ทุกคนต่อต้านความโลภ และเรียกสิ่งนั้นว่าเงินสกปรก กันอย่างติดปาก จนชาวคริสเตียนเข้าใจว่าการมีเงินเป็นเรื่องเลวร้าย ไม่ว่าจะสำหรับใครหน้าไหนก็ตาม แท้จริงแล้วเงินคืออำนาจ และคุณควรมีความทะเยอทะยานในระดับที่เหมาะสมเพื่อให้ได้มันมาครอบครอง คุณควรมีเงิน เพราะถ้ามีเงิน คุณสามารถสร้างสรรค์ความดีได้มากกว่า ถ้าคุณไม่มีเงิน เงินใช้พิมพ์ไบเบิล เงินใช้สร้างโบสถ์ เงินใช้ส่งนักสอนศาสนาไปยังที่ต่างๆ และจ่ายเงินเดือนให้นักเทศน์ ดังนั้นผมขอยืนยันว่าคุณควรมีเงิน ถ้าคุณสามารถสร้างฐานะอันมั่งคั่งได้ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต นั่นย่อมหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้แก่คุณ ผู้ที่เคร่งศาสนามีความเชื่อที่ผิดมหันต์ที่คิดว่าคุณจะต้องยากจนข้นแค้น คุณจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม งานเขียนของคอนเวล ให้แง่คิดอันยอดเยี่ยมไว้หลายข้อ ข้อแรกพูดถึงการเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้คนในบรรดาคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการสร้างฐานะอันมั่งคั่ง ความไว้เนื้อเชื่อใจที่ผู้อื่นมีต่อคุณนับเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆ ลองคิดดูสิ คุณจะทำธุรกิจร่วมกับคนที่คุณไม่เชื่อใจแม้แต่น้อยได้ไหม ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะร่ำรวยได้ คนจำนวนมหาศาลย่อมต้องเชื่อใจคุณ และเมื่อมีคนเชื่อใจคุณมากขนาดนั้น คุณก็ต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือไม่ใช่น้อยเลย คุณสมบัติใดอีกที่จำเป็นต่อการสร้างความร่ำรวย และสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการรักษาความร่ำรวยเอาไว้ให้ได้ แน่นอนว่ากฎทุกข้อล้วนมีข้อยกเว้น แต่โดยรวมแล้วคุณต้องเป็นคนแบบไหนจึงจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ลองนำคุณลักษณะต่างๆต่อไปนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ มองโลกในแง่บวก เชื่อถือได้ มีสมาธิ มุ่งมั่น อดทน ขยัน กระตือรือร้น เข้ากับคนง่าย มีความสามารถในการสื่อสาร ฉลาดพอประมาณ และมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นอย่างน้อย อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในข้อเขียนของคอนเวลคือ คนจำนวนมากถูกสอนให้เชื่อว่า คุณไม่สามารถเป็นคนรวยที่ดี หรือเป็นคนรวยที่มีศรัทธาในศาสนาได้ ผมเองก็เคยคิดอย่างนั้นเช่นกัน ผมก็เหมือนคนส่วนใหญ่ที่ถูกเพื่อนฝูง ครู สื่อ และองค์ประกอบอื่นๆในสังคมถูกรุมกรอกหูว่า คนรวยล้วนแต่เลวและโลภมากกันทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ นี่เป็นความคิดที่เหลวไหลทั้งเพ เมื่อผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ยึดติดกับความเชื่อเก่าแก่ที่อิงอยู่กับความกลัว ผมพบว่าคนรวยที่สุดที่ผมรู้จัก เป็นคนที่มีจิตใจดีที่สุดเช่นกัน ตอนผมย้ายไปซานดิเอโก เราย้ายไปอยู่ในบ้านซึ่งตั้งอยู่ในย่านหรูหราที่สุดของเมือง เราชอบความงดงามของตัวบ้าน และสภาพแวดล้อมในละแวกนั้น แต่ผมประหม่าเล็กน้อย เพราะผมไม่รู้จักใครเลย และรู้ว่าผมยังปรับตัวเข้ากับที่นั่นไม่ค่อยได้ ผมเลยกะว่าจะอยู่เงียบๆ และไม่เข้าไปสุงสิงกับคนรวยหัวสูงพวกนี้ แต่แล้วสวรรค์ก็ดลบันดาลให้ลูกๆของผม ซึ่งอายุห้าขวบและเจ็ดขวบในเวลานั้น ได้รู้จักกับเด็กคนอื่นๆในละแวกบ้าน และไม่นานผมก็ขับรถพาลูกๆไปเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร ผมจำได้ตอนที่เคาะประตูไม้แกะสลักหรูหราที่มีความสูงอย่างน้อย ยี่สิบ ฟุต และแม่ของเด็กออกมาเปิดประตู และพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินว่า ฮาร์ป ยินดีมากเลยที่ได้พบคุณ เข้ามาก่อนสิ ผมยังงงเล็กน้อย ตอนเธอรินชามะนาว และยกชาผลไม้มาให้ จะมาไม้ไหนกันเนี่ย ผมขี้ระแวง สมองขี้ระแวงของผมเฝ้าสงสัย แล้วสามีของเธอก็หยุดเล่นกับลูกๆที่สระว่ายน้ำและเดินเข้ามาทักทายด้วยความเป็นมิตรยิ่งกว่า ฮาร์ปเราดีใจมากที่คุณมาเป็นเพื่อนบ้านของเรา คุณต้องพาครอบครัวมาร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวของเราคืนนี้นะ เราจะแนะนำให้คุณได้รู้จักทุกๆคน และเราไม่ขอรับคำปฏิเสธนะ ว่าแต่ว่าคุณเล่นกอล์ฟหรือเปล่า ผมจะไปออกรอบที่สโมสรพรุ่งนี้ ไปด้วยกันไหม ตอนนี้ผมถึงกับช็อกไปเลย เกิดอะไรขึ้นกับไอ้พวกหัวสูงในจินตนาการของผม ผมร่ำลาพวกเขาและกลับมาบอกภรรยาที่บ้านว่า เราจะไปร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวกัน โอ้ยตายแล้ว เธออุทาน ฉันจะสวมชุดอะไรไปดีล่ะ ใจเย็นๆที่รัก คุณยังไม่เข้าใจ ผมพูด คนพวกนี้เป็นมิตรจะตาย คุณเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ เราไปร่วมงานปาร์ตี้ในเย็นวันนั้น และได้พบกับผู้คนที่อบอุ่น ใจดี ใจกว้าง และน่ารักที่สุดเท่าที่เราเคยพบเจอในชีวิต เมื่อถึงจุดหนึ่ง ประเด็นสนทนาก็เปลี่ยนมาเป็นเรื่ององค์กรการกุศล ที่ดูแลโดยแขกคนหนึ่งในงาน และแล้วสมุดเช็คเล่มแล้วเล่มเล่าถูกบรรดาแขกเหรื่อทยอยหยิบออกมา ผมแทบไม่อยากเชื่อ ผมเห็นคนต่อคิวกันมอบเงินให้ผู้หญิงคนนี้ ทว่าเช็คแต่ละใบก็มาพร้อมเงื่อนไข พวกเขาตกลงกันว่าจะบริจาคแบบยื่นหมูยื่นแมว นั่นคือ ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องสนับสนุนองค์กรการกุศลของผู้ให้เงินบริจาคเช่นกัน ใช่แล้วครับ ทุกๆคนในงานต่างเป็นผู้ก่อตั้ง หรือไม่ก็เป็นผู้บริจาครายใหญ่ในองค์กรการกุศลอย่างน้อยหนึ่งแห่ง เพื่อนที่เชิญเรามาร่วมงานก็ให้การช่วยเหลือมูลนิธิการกุศลหลายแห่ง แต่ละปีพวกเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้บริจาคเงินรายใหญ่ที่สุดของเมืองให้กับมูลนิธิเด็ก นอกจากพวกเขาจะบริจาคเงินส่วนตัวปีละหลายหมื่นดอลลาร์แล้ว ในแต่ละปีพวกเขายังจัดงานกาล่าดินเนอร์เพื่อหาเงินบริจาคสมทบทุนอีกหลายแสนดอลลาร์ด้วย นอกจากนี้เรายังได้รู้จักกับหมอคนหนึ่ง ซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวนี้ค่อนข้างมาก เขาเป็นหนึ่งในหมอรักษาโรคหลอดเลือดโป่งพองที่ดีที่สุดในโลก และทำเงินได้มหาศาล โดยเฉลี่ยแล้วเขาจะได้รายได้จากการผ่าตัดแต่ละครั้งอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และเขาทำการผ่าตัดวันละ สี่ถึงห้า ครั้งโดยเฉลี่ย ผมพูดถึงเขาขึ้นมาเพราะทุกๆวันอังคารจะเป็นวันผ่าตัดฟรี ซึ่งเขาจะผ่าตัดคนไข้ในเมืองที่ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา ในวันอังคาร เขาจะทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม และผ่าตัดคนไข้เป็นสิบราย โดยไม่คิดค่ารักษาแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้น เขายังตั้งองค์กรของตัวเองขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อชักชวนแพทย์รายอื่น ให้เปิดวันรักษาฟรีให้กับผู้คนในชุมชนของตนด้วย ไม่ต้องบอกก็คงรู้ว่าความเชื่อเก่าๆในหัวผมที่ว่าคนรวยเป็นคนหัวสูง จอมละโมบ เลือนหายไปจนหมด เมื่อผมได้รู้ความจริง ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าความจริงเป็นสิ่งตรงข้ามกับที่ผมคิดมาโดยตลอด จากประสบการณ์ของผม คนรวยที่ผมรู้จักเป็นคนที่ดีที่สุดที่ผมรู้จักเช่นกัน แถมยังใจกว้างที่สุดด้วย ผมไม่ได้บอกว่าคนจนนิสัยไม่ดีหรือใจแคบ แต่ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากว่า ความเชื่อที่ว่าคนรวยทุกคนเป็นคนเลวนั้นไร้สาระสิ้นดี ความจริงก็คือการเกลียดชังคนรวย เป็นหนึ่งในหนทางที่นำไปสู่ความยากจนที่แน่นอนที่สุด มนุษย์เราทุกคนต่างมีนิสัยติดตัว และการจะเลิกนิสัยหรือความเคยชินใดๆก็ตาม เราต้องอาศัยการฝึกฝน แทนที่จะเกลียดขี้หน้าคนรวย ผมอยากให้คุณฝึกชื่นชมคนรวย สรรเสริญคนรวย และรักคนรวย วิธีนี้จะเป็นการปลูกฝังความเชื่อลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณว่า เมื่อคุณร่ำรวย คนอื่นจะชื่นชม สรรเสริญ และรักคุณ ไม่ใช่รังเกียจคุณอย่างที่คุณอาจรู้สึกต่อคนรวยอยู่ในเวลานี้ หนึ่งในปรัชญาที่เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของผม มาจากสุภาษิตฮูน่าโบราณ ซึ่งเป็นคำสอนดั้งเดิมของผู้เฒ่าชาวฮาวาย นั่นคือ จงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณเห็นใครมีบ้านสวย จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญบ้านหลังนั้นด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรถสวย จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญรถของเขาด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีครอบครัวที่อบอุ่น จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญครอบครัวของเขาด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรูปร่างงดงาม ก็จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญร่างกายของเขาด้วย หลักการแห่งความมั่งคั่ง จงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ปรัชญาฮูน่า ประเด็นคือ ถ้าคุณเกลียดสิ่งที่คนอื่นมี ไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆก็ตาม คุณก็จะไม่มีวันได้สิ่งนั้น นอกประเด็นคือ ถ้าคุณเห็นใครขับรถจากัวสีดำเปิดประทุนคันงาม อย่าขว้างกระป๋องเบียร์ใส่รถคันนั้น ประกาศเจตจำนง วางมือทาบหัวใจและพูดว่า ฉันชื่นชมคนรวย ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันรักคนรวย และฉันจะเป็นหนึ่งในคนรวยพวกนั้นด้วย เอานิ้วชี้แตะศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ข้อปฏิบัติสมองเงินล้าน หนึ่ง ฝึกฝนตามปรัชญาฮูน่า สรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ขับรถตระเวนไปรอบๆเมือง ซื้อนิตยสารมาอ่านเพื่อดูภาพบ้านสวยๆ รถคันงาม และอ่านเรื่องราวของธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเห็นสิ่งที่ชอบ จงสรรเสริญสิ่งนั้นและเจ้าของหรือคนที่เกี่ยวข้องด้วย สอง เขียนและส่งจดหมายหรืออีเมลสั้นๆ ไปให้คนที่คุณรู้จัก ไม่จำเป็นต้องรู้จักเป็นการส่วนตัว ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านใดก็ตาม บอกเขาว่าคุณชื่นชมและยกย่องความสำเร็จของเขามากแค่ไหน แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่เจ็ด เนื้อหาจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ